13 ตุลาคม 2562 ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศการท่องเที่ยวช่วงหยุดยาว 3 วันที่ภูทับเบิก ตำบลวังบาน อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ แหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง ปรากฏว่าตั้งแต่เวลา 6 นาฬิการถยนต์นักท่องเที่ยวจำนวนหลายพันคัน ต่างพากันออกจากที่พักที่ภูทับเบิก เพื่อจะเดินทางไปยังแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆ อย่างพร้อมเพรียงกัน ส่งผลให้เกิดปัญหารถติดหนึบตั้งแต่ทางแยกปากทางเข้าหมู่บ้านทับเบิก ระยะทางยาว 4-5 กิโลเมตร เฉพาะบริเวณทางแยกขึ้นจุดสูงสุดยอดภูทับเบิก และบริเวณจุดขายของที่ระลึกริมถนนรถติดหนัก ประกอบกับถนนคับแคบมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น เป็นต้นว่ารถตกขอบถนนรถถอยชนท้ายกันเอง จนเป็นเหตุให้รถติดจนแทบขยับกันไม่ได้ กระทั่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรหล่มเก่าเข้าเคลียร์รถติดหนึบดังกล่าวจนกระทั่งเวลา 11 นาฬิการถจึงเริ่มถูกระบายออก ส่งผลให้การจราจรเริ่มไหลรื่นขึ้น ทั้งนี้รายงานว่าเมื่อวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมานักท่องเที่ยวจำนวนกว่า 10,000 คนทยอยเดินทางขึ้นภูทับเบิกเพื่อพักค้างแรมทำให้รีสอร์ทเต็มที่พักไม่พอเพียง กระทั่งนักท่องเที่ยวต้องกางเต็นท์อาศัยหลับนอนกันตามริมถนน และที่บริเวณลานปากทางเข้าอุทยานภูหินร่องกล้ากระทั่งเวลา 2 ทุ่มฝนตกลงมาอย่างหนัก ส่งผลให้บรรดานักท่องเที่ยวที่กางเต็นท์พักถึงกับตกอยู่ในสภาพทุลักทุเล นอกจากนี้หลังฝนหยุดก็ปรากฏว่ายังมีหมอกลงจัดอีกด้วย ขณะที่ผู้ประกอบการรีสอร์ทภูทับเบิกบางรายก็แจ้งว่าเป็นครั้งแรกในรอบปีที่มีบรรดานักท่องเที่ยวแห่กันมาเที่ยวพักค้างอ้างแรมที่ภูทับเบิกจนทำให้ที่พักไม่พอเพียง แม้ทางรีสอร์ทจะมีเต็นท์ให้บริการก็ยังไม่พอเพียงทำให้นักท่องเที่ยวที่นำเต็นท์มาเองต้องกางเต็นท์พักตามริมขอบถนนและบริเวณอื่นๆที่มีลานก็จะถูกนักท่องเที่ยวนำเต็นท์กางพักกันจนแน่นไปหมด เจ้าของรีสอร์ทรายหนึ่งกล่าวว่าปัญหารถติดถือเป็นเรื่องใหญ่ของภูทับเบิกที่แก้กันไม่ตก เวลาจะกลับก็พากันออกจากที่พักพร้อมกันทำให้รถติดหนึบและเกิดอุบัติเหตุขึ้น ซึ่งฤดูการท่องเที่ยวแบบนี้ก็คาดว่าจะมีบรรดานักท่องเที่ยวรายใหม่ๆหมุนเวียนกันเข้ามาพักค้างแรมที่ภูทับเบิกแบบนี้ เพราะเป็นเริ่มต้นของฤดูไฮซีซั่นสำหรับเรื่องของการท่องเที่ยว
ครับเช้านี้นะครับที่ภูทับเบิกนะครับรถติดหนาแน่นนะครับ หางแถวน่าจะอยู่ในหมู่บ้านตอนนี้มีอุบัติเหตุรถถอยชนกันนะครับ